ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมาบอก ทริคการใส่ตัว กดเข็มนะครับกดเข็มแต่งคาบูเคยไหม บางทีเห็น FC หลายคนละ เขาใส่ผิด นะครับใส่ผิดหรือลูกค้ามาใส่ผิดนะครับคือใส่ผิดคือยังไงนะฮะ ก็ ตัว พลาสติกเนี่ยไม่รู้อะเขาเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้ละตัวกดลูกเร่งตัวกดเข็มเหรอ มันใส่ได้มันใส่ได้ไหมมันใส่ได้ทั้งอย่างนี้นะครับมันใส่ได้หมด บางคนอ่ะบางทีอ่ะถอดออกมาปุ๊บแล้วไม่ได้สังเกตไม่ได้มองแล้วใส่ผิด แล้วพอใส่ผิดมันใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้แต่เข็มมันไม่นิ่ง เข็มมันจะขยับได้จะทำให้น้ำมันขาดน้ำมันเกินน้ำมันเพิ่มมันก็ไม่นิ่งนะครับทีนี้ คือไอ้ปัญหาตรงเนี้ยผมเจอมาหลายรอบละเจอมาหลายครั้งละไม่ต่ำจาก3ครั้งละคือการใส่ตัวเนี้ยผิด นะครับก็คือคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ ถ้าไม่รู้ก็คือว่าไม่ผิดนะครับก็ประมาณนี้แต่ทีเนี้ยเราใส่ยังไงนะฮะเราต้องดูโค้งนะครับสมมุติว่าเราแกะเข็มออกมาเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้ดู มันใช่ไหม เราก็แกะเข็มออกมาเราจะปรับน้ำมันวันใดวันหนึ่งเราจะปรับน้ำมันใช่ไหมเราแกะออกมาโอ้ยเขย่าเขย่ามาเราไม่ได้สังเกตดูเราปรับเข็มเสร็จตึ๊กตึ๊กตึ๊กเราจะเอา เข้มเอาบางเอาหนาก็แล้วแต่พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้ามันหลุดออกมาจากสปริงเนี่ยเฮ้ยไอ้ห่าเฮ้ยมันใส่ยังไงวะ อ้าวชิบหายแล้วสิมันใส่อย่างนี้ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้เนี่ยใส่อย่างเงี้ยเนี่ยใส่ลงไปใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ นะครับ ใส่กลับใส่อย่างนี้ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้เห็นไหมผมกลับ หรือจะกลับใส่อย่างนี้ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้อีก หรือจะกลับหมุนมาฝั่งนี้ก็ใส่ได้อีก นะครับ แต่ใส่แบบนี้คือวิธีที่ผิดนะฮะเอาไอ้ตัวเนี้ย ลงล่างอ่ะคือเป็นวิธีที่ผิดนะครับเอาไอ้ตัวเล็กลงเพราะว่าหนึ่งอย่างถ้าเราใส่ไปเนี่ยเราจะกลับไปฝั่งนี้หรือเราจะเอาไปกลับมาฝั่งนี้ นะครับมันก็ผิดเหมือนกันถ้าตราบใดถ้าเราเอาตัวนี้ลงนะถ้าเราเอาตัวนี้ลงก็คือผิดแต่มันใส่ได้ไหมใส่ได้แต่พอใส่ได้ไปปุ๊บแบบผิดๆไปปุ๊บ เห็นไหม เห็นไหมเข็มลูกเร่งที่ผมดันไว้เนี่ยเห็นนะ เดี๋ยว เนี่ยเข็มมันจะกระดิกได้เข็มมันจะกระดิกได้นะ เพราะว่าหนึ่งอย่างพอเข็มมันกระดิกได้เห็นไหมเข็มตัวเนี้ยมันก็จะไม่นิ่งนะครับมันจะหลวมตราบใดถ้าเราใส่อย่างนี้ถ้าเราใส่ถูกต้องปุ๊บคว่ำลงไปแต่ถ้าคว่ำเราตรงนี้คว่ำนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงข้างหลังเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นป่ะอ่ะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงโค้งเนี่ยนะตรงโค้งมันจะต้องใส่เข้ากับตรงโค้ง ตัวของลูกเร่งนะนี่แบบนี้นะใส่ตัวโค้งของลูกเร่ง ปุ๊บขนาดนี้พอมันใส่ขนาดนี้แล้วปุ๊บเห็นไหมไอตัวบ่าไอตัวที่อยู่ในพลาสติกอ่ะ เดี๋ยวมองเห็นไหมว่านี่โทษทีด้วยแล้วกันมันมืด มันจะมองบ่าเห็นไหมมันจะค้ำบ่าไว้พอค้ำบ่าเสร็จปุ๊บ ถ้าเรากดไว้เนี่ยมันก็จะไม่ไปไหน ถ้าเรากดไว้อะมันก็จะไม่ไปไหนละ เห็นไหมเข็มมันจะนิ่งเข็มมันจะนิ่งเห็นไหม มันจะดันคือการใส่ที่ถูก ถ้าการใส่ที่ผิดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแล้วไอ้บ่าตรงเนี้ยมันจะรองรับกับสปริงเลย นะครับ มันจะรองรับกับสปริง แต่ที่ผมเคยแกะมาเห็นนะแล้วก็เด็กที่มาถามก็พี่ใส่อย่างนี้ พอใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บมาเรามาดูใส่วิธีใส่แบบไฟแบบผิดๆนะแล้วเราก็ใส่สปริงเข้าไป ใส่สปริงกดเข้าไป ปุ๊บเห็นไหม เข็มมันกระดิกได้ เห็นไหมสตาร์ทได้ไหมขี่ได้ไหมขี่ได้นะก็ปกตินี่แหละแต่พวกเรื่องน้ำมันมันจะไม่เสถียรมันจะไม่นิ่ง นะรถมันจะเร่งๆวอดๆดับๆอ่ะบางทีเนี่ยบางคนอ่ะตกม้าตายกันตรงนี้ ผมเคยเจอไงผมก็เลยจะมาบอกให้ฟังนะครับคือคนไม่รู้ก็คือคนไม่ผิดหรอกนะฮะก็คือพอรู้แล้วปุ๊บมันก็จะเป็นวิชาให้เรารู้ ไปตลอดนะกับประมาณนี้ครับกับไอตัวใส่กดเข็มนะก็จะมาบอกไว้นะครับกับแบบสั้นๆนะไม่มีอะไรมากครับกับตัวนี้นะคลิปตัวนี้นะพอดีเมื่อกี้นี้ก็เพิ่งเจอมาอีกคือเขาใส่มาผิดก็คือใส่กลับหัวมาอย่างนี้ ใส่กลับหัวมาอย่างนี้เดี๋ยวโทษทีนี่ใส่กลับหัวมาอย่างนี้ แล้วกดมาอย่างนี้เรากดมาเราเอาแก๊สออกมาเอ้าชิบหายแล้วทำไมวะมันใส่ผิดนี่หว่าพอใส่ผิดอย่างเงี้ยพี่คาบูจูนไม่นิ่งพี่คาบูหนูหนาพี่คาบูมันเร่งเป็นเพราะอะไรบางทีเนี่ยแค่เนี้ยบางทีผมก็งงเหมือนกันนะพอแกะออกมาอ๋อรู้เลย ประมาณนี้คือเราใส่ตัวเนี้ยผิด นะโอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะอาจแต่ถ้าใครเผื่อยังไม่ทราบนะเผื่อใครยังไม่ทราบแต่ถ้าใครทราบแล้วก็โอเคไปนะครับในการใส่ตัวกดตัวเนี้ยเนี่ย เนาะตัวกดเข็มนะประมาณนี้ครับก็มาบอกกล่าวกันไว้ให้เพื่อรู้ นะฮะเผื่อแบบว่าเฮ้ยมันบางทีเราก็รู้แล้วแหละแต่บางทีแบบว่า มันรีบร้อนอ่ะเนาะเรารีบร้อนใส่เรารีบอะไรบางทีเราก็ไม่ได้สังเกตอะเนาะบางทีก็ลองอะคนเรามันก็พลาดกันได้นะกับประมาณตรงนี้นะครับกับจุดนี้นะฮะกับตัวนี้นะครับใส่ให้ถูกนะครับใส่ให้ถูกทางก็คือเดี๋ยวผมจะย้ำอีกทีนะตัวนี้เห็นไหมมันเป็นโค้ง ตัวนี้ปุ๊บ นี่เอาใส่ตัวนี้ตรงนี้มันเป็นโค้งนะฮะโค้งตัวนี้เห็นนะ เราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้นี่นะใส่เข้าไปโค้งโค้งอย่างนี้ เอาไอ้ตรงบ่าตรงเนี้ยขึ้นนะครับเพื่อให้มันรองรับกับสปริงนะให้มันรองรับกับสปริงประมาณนี้นี่ โอเคนะใจนะวัยรุ่นนะนี่ประมาณนี้นี่เข้าคลองปุ๊บ นะครับแต่อย่างนี้ก็ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่มันไม่รับกับไอ้ตัวโค้งนี้เห็นไหม ถ้าเราพลิกเอาไอ้ตัวโค้งลง เอามาครั้งนี้ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่แค่มันจะไม่ตรงนะครับไม่ตรงไม่ถูกหลักเราก็ใส่ให้มันถูกหลักอย่างนี้ นี่หงายขึ้นมาอย่างนี้นะครับเอาโค้งๆมา นี่ประมาณนี้ กดลงไปแล้วก็ใส่เข็มนะลืมใส่เข็มแล้วกดสปริงลงไปก็จบละประมาณเท่านี้นะก็นี่ประมาณนี้ครับกับตัวนี้นะครับนะถ้าใครลองใครดูนะครับเผื่อใครใส่ผิดใส่ถูกเผื่อชุลหุและรีบร้อนนะครับไม่ได้สังเกตนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับก็มาบอกมากล่าวครับพอดีเจอลูกที่3ลูกที่4แล้วล่ะที่ใส่มาผิดกันนะโอเคครับสวัสดีครับ